เออเที่ยวจะให้ลูกน้องได้เด้อเถ้าแก่
เออเออเออ
ให้เฮ็ดหยัง
เออ
ยศยวนเนี่ย
เออ
ยังไง
เออ
ให้หลาย
บอกดีๆ
บอกบอกบอกดีว่ามากับพ่อ
นี่
ก่อนสั่น
นี่นี่นี่
อิหยัง อิหยังกล้อง
บันทึกอยู่นะ นี่จะไปไหนวันนี้
ผู้บ่าวแต่เนี่ย
อืม ดูดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
สวยบ่
อ่า มันกระพริบมันกระพริบบ่ หน้าจอมัน
เลยนะกางเกงนะ งามเนาะ
ส่งเคอรี่มาให้ ยาเขาก็ใส่กัน
ใส่ใส่ใส่เบิ่งดูส่งไหมใส่เบิ่งดูส่งไหมเป็นยี่ยี่ห้ออะไรก่อน
โอ้ยมันมียี่ห้อดอก
โอ้
ห้าสิบบาท
โอ้
กางเกงอะไร
อืม
ยาวขนาดนั้นยาว
เออ พันนี่จีน
หอยเด้
เออ
เกงอันนั้นกางเกงอัน